สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่องตะวันตอนกลางนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Volorant ครับผมโหลดมาก็คือผมดูตามโฆษณาอย่างเงี้ยครับผมก็แบบเขาบอกว่าแบบ คือ Volorant มันจะเล่นเหมือน Call of Duty แล้วก็ RV ครับที่มันจะเป็น 5v5 นะผม อันนี้คือเขาบอกอะไรวะ ให้ใช้เนี่ยให้กระโดด แล้วก็แบบ อยู่เดี๋ยวดูแผนที่ที่เราถึงไหนเนี่ย
Right here.
อันนี้คือถ้าเรากดคลิกซ้ายเนี่ยเราก็จะ เน้นจุดไว้อ่ะ
Right here.
คืออะไรนะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว
My ult out of charges.
เรียบ อ๋ออันนี้คือย่อครับผม
Shoot that flying target for me.
เราได้ปืนแล้ว อันนี้เอาไว้ยิงกดเมาส์ก็กดเมาส์เหมือนเดิมนี่ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน Caps Lock ก่อนเราจะไม่ตรงไหนอีกไหม เดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดประตูนะ เปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อไลท์ คลิกขวา เปิดประตูไม่ได้วะ อันนี้คือให้ยิงอ๋อยิงก่อน โอเคเดี๋ยว ไหนมันมีอันไหนที่เราไม่ได้ชินเก็บหรอก เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน เอา เดี๋ยวขอโทษนะครับผู้ชมเมื่อกี้มันเผลอออกเอง อ๋อเดี๋ยวไปรับของก่อนดิไม่ได้รับของเลย
Accuracy is everything, so remember to scout before you fire.
อ๋อ เฮ้ยมันมา แล้ว
Try it on these bots and grab
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเปรี้ยวโอ้โอ้ จริงเหรอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ อ้าวอีนี่คนอุ้ย อันนี้คือแบบการฝึกเบื้องต้น โอเคไหนถ้าได้วุธมาทันทีลองยิงดิ
All right, Agent, three more.
อันนี้คือเล็งครับผม
You only fight one at a time.
เล็งก่อน
And aim down sights for a closer look.
โอเคครับ โอ้โอ้โอ้โห ยิงเปรี้ยว เดี๋ยว อันนี้คืองานที่แบบ อันนี้คือแบบเราต้อง ไปตรง แถวเนี้ยก้อนหินเนี่ย
Out of charges.
เราต้องไปตรงนั้นต่อโอเคเรามายืนจุดนี้ก่อนครับ
Nextbot can't see you, but it will hear you.
เฮ้ย
Walk slowly
อันนี้คือเขาบอกให้กด ชิป
to detect your footsteps. Then take it by surprise.
ถ้าจะเอากุญแจที่แบบเดินไปช้าๆได้ ห้ามมีเสียงครับผม
Nice job.
นี่ไง
Let's try out some different guns on these targets.
กด B ครับ
Normally you'd have to think about which gun to
อ๋อ B คือซื้ออาวุธครับผม
spend your creds on.
เอาอาวุธแบบไหนดีครับ
Now, go wild.
เรามีเท่าไหร่ จะซื้ออะไรดีก่อนครับ เอา Shorty Frenzy Ghost Sheriff Stinger เอาไหนดีครับ ผมว่าลองเอา Stinger ดูไหม ผมเอา Stinger อ๋อ แล้ว3กระบอกดิ เดี๋ยว
Take this time to check your settings,
กด B B คือซื้ออาวุธ ครับผมเดี๋ยว
adjust your aim sensitivity, review your keybinds. You want everything to custom fit.
โอเคนะ ส่วนพวกประเภทมีดเนี่ย มันมีไหม เรียบคลิป อันนี้ เมนูครับผม
Let's test your accuracy.
อันนี้ยิงครับผม
These bots pop with one headshot. Body shots do less damage and light shots do less.
4
They'll despawn quickly, so see how many you can get before the timer runs out.
Caps Lock เฮ้ย เดี๋ยวจะจำให้แบบ เอ้ย มันไม่ได้ อุ้ย มันให้ จับไป จับไปก่อน จับไปก่อน มึงกลัวสมาธิจริงๆ โอ้ย ยิงไม่โดน หนึ่งอีกกี่ตัวนะ อ๋อ ไม่โดน ไม่โดน
Not bad. All right, track down that waypoint.
ได้11 สกอร์เอง
Use some teleport.
อู้ทำไมไม่ประมาณสัก 15 สกอร์ไปเลยอะ
Those early practice using your abilities.
ช่างเถอะ
Make a huge difference in setting up a favorable fight.
ไปตรงไหนต่อวะ ดูดิ Caps Lock มาตรงนี้ต่อครับผม ไป ไปครับ ไปตรงนั้นต่อครับ อันนี้คือถ้ากดชิปตรงซ้ายก็จะเดินช้าๆอย่างเงี้ย
Every agent's abilities are different. See what your bow does by clearing that wall.
ยังไง ต่อ E โอ้ นี่ ข้อดีของการเล่น Valorant ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือแบบ อันนี้ชาร์จครับผม ชาร์จก็ตรงไหนวะ อ๋อ E คือไข E คือไขผม เราไปหากุญแจก่อนไหม ไม่เห็นกุญแจเลย
Every agent's ability.
เราต้องใช้ไฟครับผม
See what your bow does by shooting that wall.
เดี๋ยวอ๋อ นี่ไงนึกออกแล้ว C C คืออะไร Q X อ๋อ ยังไม่มีไง อันนี้คือการเลือก skill ว่าผม อันนี้คือแบบจะสังเกต น้องๆจะสังเกตโดนด้านล่างไหมครับว่าไอ้พวกแบบพวกเนี้ยถ้า C เท่ากับแบบจะเลือกโล่ครับผมเลือกการป้องกัน Q เท่ากับสายฟ้า และ E เท่ากับการยิงเดี่ยวเหมือนยิงด้วยบรรจุกระสุนเลยครับ มันได้ทำอะไรวะดู โอ้โหจะรู้ไหมเนี่ย คุณไม่มีกุญแจเนี่ยฮะ อ๋อ E คือเปลี่ยน
Every agent's abilities are different. See what your bow does by shooting that wall.
อ๋อ E คือการเปลี่ยนยิง เปลี่ยนยิง เปลี่ยนยิงให้มันเป็นแบบ เดี๋ยวเราเอาจะเอากุญแจจากไหนเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
Abilities are different.
ไปดู B ก่อนดิ
See what your bow does by shooting that wall.
เอากดไม่ได้อีกกวนตีน
Every agent's abilities are different. See what your bow does by shooting that wall.
มึงคิดว่า
Every agent's abilities are different.
มึงคิดว่าตัวเองเป็นใคร
See what your bow does by shooting that wall.
มึง คิดว่าตัวเองเป็น ใคร
Every agent's abilities are different.
ตัวเองเป็นใคร วะ
See what your bow does by shooting that wall.
อ๋อเดี๋ยว ยิงไม่ได้หรอกทุย
And there they are. Use your instinct
อ๋อเฮ้ยมาแล้ว
by
ลบ
Out of charges.
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนดิ B ทำไมต้องเป็นปืนกระโปงวะปืนเล็งไม่ได้เนี่ยกูรำคาญเนี่ยโอ้
Up ahead is a device called the Spike. It's how the enemy steals our Radiant.
ผิดอ่ะ
Attackers try to plant it at key sites, and defenders try to stop them. Practice taking the spike to the highlighted site and planting.
ลองดู I have the spike.
ยืน ให้ยืนโดนสไลด์ กด 4
Once the attackers plant the spike, defenders will try to defuse it. I'll send in some bots. You take cover in the boathouse behind you and defend that spike.
อันนี้มันน่าจะระเบิดแน่นอนถ้ายิง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเจอศัตรู2นาฬิกาเลย ไปไป มันระเบิดแน่นอน ลองดู โอ้ย ลองมาล่ะลองมาล่ะลองมาล่ะ
Remember to use your abilities to give you the advantage. Shoot your sonar bolt at targets on the wall to reveal hidden enemies.
อ่ะอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะมันจะแบบ บอก เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดิน ไหนไปตรงไหนครับล็อกดูดิ เออมีคนมาคนมาคน เปรี้ยวมากใช่ไหมที่มายิงชนะหืม
Excellent. Good to go. You can always head back to the range to practice different guns and abilities. Get ready. The front lines are waiting. Welcome to Valorant.
อันนี้ โอเคผ่านครับผม ก็คือเล่นยิงกับเพื่อนมันก็จะแบบยากนะครับผม อันนี้ดูก่อนโฮม ดูดิ โอเค อันนี้คนที่เล่น Volorant ที่แบบ มี เรตติ้งสูงสุดครับผม ในเรตติ้งสูงสุดมีเป็นแรงค์อันดับหนึ่ง สูงสุดในเกม โอเคเดี๋ยวออกก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe นะครับ